รู้ไหมครับว่าผมเรียนจบจากคณะที่ลึกลับที่สุดในมหาลัยเชียงใหม่ ต้องเล่าย้อนนิดนึงก่อน สาขา Media Arts and Design หรือ Media เกิดจากอาจารย์กลุ่มหนึ่งที่เบื่อศิลปะแบบเก่าเลยแยกมาทำสาขาใหม่ คนส่วนใหญ่คิดว่าเข้ามาแล้วจะได้ออกแบบทำกราฟิก แต่พอเข้ามา เอ๊ะทำไมต้องเรียนปรัชญาทำไมต้องวิเคราะห์การเมือง ความจริงคือสาขานี้ไม่ได้อยากได้นักออกแบบ แต่อยากได้คนที่คิดเป็น เลยต้องเรียนทุกอย่างศิลปะเทคโนโลยี ปรัชญาการเมืองสังคม เหมือนเอาหลายคณะมาบดรวมกัน แต่ที่แปลกคือ ไม่มีการรับน้อง ไม่มีโซตัสแลกมาด้วยความเหงา ไม่มีเพื่อนต่างสาขา ยิ่งกว่านั้นอาคารยังแยกอยู่ในหอศิลป์แถวนิมมาน ไม่ได้อยู่ในรั้วมอชอด้วย และมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สาขานี้เป็นที่รู้จัก คือตอนผู้บริหารเอาผลงานศิลปะนักศึกษาไปทิ้งถุงขยะ อาจารย์ทัศนัยเข้ามาขัดขวางแล้วพูดว่าศิลปะไม่เป็นเจ้านายใครและศิลปะไม่เป็นขี้ข้าใคร ผลสุดท้ายพอจบออกไป นักศึกษามีเดียจะทำอะไรก็ได้ทำหนังเป็นศิลปินนักออกแบบได้หมด แล้วทุกคนคิดว่าคณะสาขาวิชาแบบไหนที่เหมาะกับคุณ คอมเมนต์กันได้เลยครับ